อยู่ใต้ข้างใต้นึงครับ โอ้ แต่เรามองไม่เห็นเมื่อกี้นี้นี่ โอ้ สุดยอด โอ้นี่ไงนี่ไง โอ้นี่ไง นี่ให้ดูตัวหนึ่งเห็นแล้ว โอ้ ครับ ว้าว โอ้เขาจัดไว้อย่างสุดยอดมากนะครับ ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินย้อนออกดีกว่า โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย สีแดงเลย โอ้ โอ้ยบัตรเทรคคอนเน็กว้านี่ไง หูแดงอยู่นั่นไง มองไม่เห็นทีแรก นะครับ โอ้ แดงเลยนอนแดงเลยโอ้อันนี้ดำปื้อเลย นี่ นี่ดำปื้อเลยนี่ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ มาจัดไว้อย่างสวยงามมาก เดินขึ้นไป ด้านบนนิดนึง มาแล้วครับ มาแล้ว ก็ต้องมาเดินชมนิดนึงครับ นี่โอ้โหข้างบนนี่บรรยากาศ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ด้านบนก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง <laughs> แต่ก็จะเหนื่อยนิดนึงครับ นี่เราจะมีโซนนั่งเลยนะ ก็สวยไปอีกแบบนะครับนี่ อันนี้ด้านบนนะ มาเดินต่อ ดูมุม โหนี่มุมด้านบน โหนี่ครับ ในมุมนี้ มุมเรือนี่ก็สวยนะเนี่ย ฮะ เดินดูหน่อย มาแล้วครับ เก็บบรรยากาศ เผื่อ เอฟ ซี บางท่านนะครับ ไม่ได้มา นี่ก็จะมีจุดเช็คอิน สวยๆเยอะเลยครับนี่ โอ้ โอ้ โอ้โห สวยงามมากดูด้านล่าง ดูด้านล่างครับ ที่เราเดินนะฮะ โอ้